เอ้ยสวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ที่มีชื่อว่า All of Us Are Dead โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า Come on Come on มาแล้ว What the fuck เอ้ยเลือกเลือกปืนได้ครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เอาก็กูเพิ่งเพิ่งเข้าเมื่อกี้โอ้ยได้ปืนฟรีเว้ยโอ้โหได้ปืนฟรีเด็กน้อยปัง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  ไหนในตัวอะไรจะมาอยู่ในเอ่อกรุงโซลนะฮะโอ้โหนักเรียนติดเชื้อน นี่นี่กระสุนไม่จำเกียดไอ้เหี้ย คนโดนฟักทองสิงไงสัตว์ปอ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  อู้เพื่อนเพื่อนโหดเพื่อนเพื่อนโหดมากเพื่อนเพื่อนมาโหดมากมาก ป้าป้าเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยผีดิบสปาว ผีดิบอยู่ไหน ไปตัวอะไรเกิดบอสบอสไอ้เชี่ยนั่นบอสโอ้เพื่อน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 ออกมา เพื่อนมึงตายแน่โอ้ยเพื่อนโดนลุมเย็ดแม่กูไปเร็ว นี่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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้เพื่อนวิ่งใหญ่เดียวเพื่อนไม่ยิงแล้วเพื่อนโอ้ยบอสบอสนี่ปัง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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไรเฟิลไรเฟิลเลือดเท่าไหร่วะขอดูใกล้ๆหน่อยโอ้หกพันหกพันจะตายแล้วขอรัดคิวดิโอ้ยโอ้ยโดนโดนตีโดนตีนี่แน่นี่มันจะตายมันจะตายกูขอรัดกูขอรัดคิวว้าวกระสุนกระสุนพิเศษเหรอ ไม่เห็นมีเลยอ๋อกูกูใช้อาวุธขี้กากอยู่นี่ว่ะแล้วกูไม่รู้แหละ ตาล ไอ้ ปอง ปอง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 ปลดล็อกอาวุธแล้วไหนดูหน่อยดูหน่อย เชี่ยเนี่ยโอ้อาวุธพิเศษไอ้เหี้ย RPG ซื้อต้องใช้ โซลละ ไอ้เชี่ย blue flame เออซอมบี้ซอมบี้ปิดปิดยังไงฉันปิดจอไม่ได้เกมเฮียปิดให้กูปิดเดี๋ยวนี้ไอเด็กเฮียกูกูโดนตีตายตีกูเลย come on man ตีกูเลยกูปิด Blue Fire Shop ไม่ได้นั่นแหละฆ่ากูเลยฆ่ากูฆ่ากูเลยเอ้ยแดกกูเลยโทเกียกับล็อบบี้ดีสัตว์โอ้ยหายไปแล้วโอ้หายไปแล้วกูเปิดอีกทีดินี่ปิดเออปิดได้แล้วอย่าดีใจจังเลย crossbow ลองไหม ซื้อหมด ซื้อหมดตอนนี้ซื้อหมดมีอะไรซื้อหมดไม่ shotgun โอ้วิ่งวิ่งวิ่งนักเรียนโอ้นักเรียนประเทศเกาหลี อ้าวเลือกปืนได้ปืนหนึ่ง โอ้ยเฮียแม็กน้อยชิบหายเลยตอนนี้วันที่ยี่สิบสองมาแล้วนักเรียนผีดิบอืมนี่ไม่ต้องเลงไม่ต้องเลง เละเละไอสัตว์เละกูบอกเลยมึงเละดูครับคุณผู้ชมนี่ผมยิงตายหมดเลยตายหมดเลยยิงเพื่อนได้ไหมยิงไม่ได้โคตรกระจอกเลยโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ก็ไม่ใหญ่มากละตายเลือดห้าร้อยเชี่ยแม่งพ่นเชี่ยอะไรน่ะ อิ้วโอ้ยน่ารักเกียด ไอพวกเชี่ยนี่แม่งเหยียบเลยไอสัตว์ตั้ง ฮะบอสวิ่งเร็ว ไหนวะ โอ้บอสอยู่นู่นปกไปแล้วเฮียวิ่งแล้ว ไอเชี่ยกูวิ่งแล้วเพื่อนเพื่อนเอาโดนแดกไปเฮียกูกูปลอดภัยไปไหนวะน่ะเอ้ยเดี๋ยวกูช่วยนี่นี่ เฮียแม่งมีคนเดินตามเฮียมีคนโดนไล่แล้วก็มีคนเดินตามเฮ้ยไหวปะน่ะซอมบี้ไวตายแล้วตายยังอุ๊ยตายแล้วตายแล้วใช่ไหมบอสบอสโอ้กูอดได้คิวไม่ลงไม่เลงแม่งละนี่นี่ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเหมือนเห็นมันอัปเกรดปืนได้เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกมาจากพื้นที่ชุลมุนตุลบนไหนวะนี่ไงปืนที่กูใช้อยู่ เอ่อมันเพิ่ม damage กับ magazine size ได้นะโหมันต้องใช้ไฟ flame อ่ะมันต้องใช้ไฟสีฟ้า ไหนไหนกระสุนเพิ่มมาเท่าไหร่วะ จากสิบห้าโอ้ขึ้นมาสองนัดไอ้เหี้ยโคตรแฟร์โว้ขึ้นมาสองนัดไอ้เหี้ยดีใจชิบหายเลยอ่า เฮ้ย เอ เค เอ่อ ปลดล็อก เอ เค ครับไหนไหน let me see let me see ขอดูหน่อยซิ how much how much แม่มึงไอ้เหี้ย เอ เค สามร้อยไอ้สัสแล้วอาวุธ special นี่คือยังไงเวลหกฉันอยากได้อยากได้มี RPG นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไฟโอ้ยโอ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก ไอ้เหี้ยมาดิมาดิ เฮ้ย ตายหมดเลยอ่าอ่าล้มล้มหายตายจาก อ๋อหมดเวลาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ทุกคนปังอ่ะกระสุนไม่มีเฮียเฮียเฮียกระสุนไม่มี come on โฮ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 โอ้ยโอ้โหยิงมั่งกูยิงป้อง ป้อง หมดหมดเกลี้ยง เฮ้ยเฮ้ย first person อูมันขึ้นเยอะ โอ้ยไม่ไม่เห็นประเด็นคือเล็งไม่ได้ไง first person แล้วมันเล็งไม่ได้ไงประเด็นมาเลยซอมบี้ซอมบี้อัปลักษณ์ ไอ้เชี่ยนี่ก็อัปลักษณ์เหมือนกันกูก็อัปลักษณ์อะไรวะ Blood Moon ซอมบี้จะทำ damage เพิ่มขึ้นสองเท่าทำหาแม่มึงมึงทำเป็นทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ เอส เอ็ม จี come on อะไรวะ อันนี้คืออะไรอะ หมดอะไรเราต้องปกป้องรถเมล์เหรอใช่ปะ ไอ้เชี่ยไม่ใช่ไอ้สัตว์ทางนั่นมันเป็นทาง spawn เพื่อนมึงอย่าไปแช่น้ำน้ำกรดมันดิอ้าวเพื่อนนิ่งเพื่อนนิ่งเพื่อนแบบเดินอยู่กับที่อ้าวหายไปแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยซอมบี้วิ่งเร็ว บอสเกิดตรงไหนอย่าเกิดหน้ากูนะ บอสอยู่ใกล้กูสุดด้วยไปแล้วเพื่อนว่ามีคนรับกรรมแต่ไอ้เหี้ยนั้นโดนโดนมึงโดนมึงเสร็จแน่เสร็จบอสไอ้เหี้ย ลูกกระจอกก็เยอะเนี่ยเมื่ออ้าวโดนไล่ไล่ <laughs> บอสไล่มันละโอ้ไอ้เชี่ยบอสแม่งวิ่งไวสัตว์ โอ้ยพวกมึงอย่าเข้าใกล้กู ชิวเพื่อนทำพันธสัญญากับปีศาจปืนอะไรอะ ยืนแคมป์บนเนี้ยยาวๆ โอ้ไม่มีใครสนใจเราเลยนี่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  เอาเพื่อนหนีกูหมดแล้ว เอาเพื่อนไม่มีไม่เหลือกูสักคนเดียวเพื่อนกลายเป็นหลุมศพไปแล้วกระสุนพิเศษ ปุ้ง แกะแกะ ปุ้งยิงยิงเออโอ้ยไม่ไม่ขึ้น damage เนี่ยยิงอัดพื้นกามีกระเซบอลไซปึ้งโอ้ยอย่าน็อกเลยกระสุนกระสุนพิเศษ นั่นแหละ โอ้ย บายบายปึ้ม ไอ้เหี้ย อี ไปครบแล้วไอ้เชี่ยซื้อได้แล้ว เอ เค เอ เค เอ เค เย้ กูจะใช้ เอ เค เนี่ยจบเกม ทีละสี่สิบสอง damage ใจสัตว์กระสุนกระสุนกระสุนเกะกะเกะกะลบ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 กระสุนพิสดารพิเศษ นี่ไอ้เหี้ยยัดแม่ง กระสุนพิเศษมีเพียบเลยปุ้งยิงใกล้ๆก็ได้สัตว์ เออโคตรเยอะมากเยอะมากนี่แน่ นี่แน่ ไอ้เหี้ยโคตรเปลือกกระสุนเลย ไปแล้วไปแล้วไปเก็บเก็บกระสุนเก็บกระสุนอุ้ยโอ้เพียบเลยยากู RPG sniper ปัง แกอ้าวตายหมดเลย เฮ้ย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เราใช้ เอ็ม โฟร์ ได้ เขียนแม่สเปรย์ เอ็ม โฟร์ มาเลยเดย์เทดเกมมิ่ง รวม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 กระจุกกระจุกกันได้กระจุกกันได้เร็ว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 มาเร็วมาเร็ว กระจุกกันดิไอ้เฮียนี่นี่ขอขอขอกูขอลอง RPG กับบอสหน่อยดิ เห็นปะอยู่นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไอ้โอ้ยหามาหากูแล้วไอ้ชี้ยิงไม่โดน นี่ใช้ปืน เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ โอ้แรงกว่าเยอะเลยเฮียก็เอาไปเอาไปนี่คิวกูนี่คิวกู เฮ้ยดีกระสุนดีกระสุนเดี๋ยวเพื่อนแย่งเดี๋ยวเพื่อนแย่งเฮ้ยได้แล้วจังหวะนี้แหละยิงให้ตายยิงให้ตายเย้ เอยูเคโลไกบึ้มกลับบ้านกลับบ้านมารวมรวมรวมป้อง รวมรวมป้อง โอ้ยเริ่มเจ็บแล้วเริ่มเจ็บแล้วไอเชี่ยเลือดกูเลือดกูกูติดเชื้อซอมบี้ได้เลย นี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเอาอะไรดี เอ ดับเบิลยู วี เอส เอ ดับเบิลยู ดีน้องใครจะเล่น วี เอส เอส มากระโจกไอ้เหี้ย โอ้ซูมได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ไม่ชักหน่อยเอออ่ะเอาจริงไม่ออก โอ้สองร้อยทะลุด้วย ฮึบ อ้าวเหี้ยกระสุนย้อยไอ้สัส เฮ้ยมึงส่องเหี้ยอะไรนะ ปัง ปังอ้าว ปังโอ้ยมีแรงดีนะตายไอ้เชี่ยสามนัดสี่นัดตาย สี่นัดตายได้ไปสองร้อยสี่สิบ นี่ไงทีเดียวตาย นี่ไงทีเดียวตาย นี่ไงทีเดียวตายนี่ไงโอ้โหหน่วย sniper ซุ่มยิงระดับโลกมือผักกาด เอ ดับเบิล no scope no scope เฮ้ย three sixty โอ้ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมาเมาเมาช้าเกินเมาช้าเกิน three sixty no scope ปังเอา โอ้ยไอ้เหี้ยขนาดใกล้ขนาดนี้กูจะยิงไม่โดน three sixty ปังอ๋อโดนแล้วปังเอาไอ้เหี้ยเออ three sixty โบ โอ้ตายกระโดดเข้าหัวเข้าหัว three sixty บ้าโอ้หวังผลแน่นอนไอ้เหี้ยมัน three sixty บ้า โอ้แหลกไอ้เหี้ยมาดิ ยิงใส่เหี้ยนี่ นี่ไงเป็นไงโอ้โห โดนแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู กูโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เป็นไงยังไงก็โดนยิงยังก็โดนใกล้ขนาดนี้ ไม่โดนเฉยไอ้เหี้ยอืมซูมด้วยอะตายพวกมึงอะนี่เหี้ยระยะหวังผลเป็นร้อยอะทำไมกูเห็นหัวตัวเองอะคืออะไรอะ ไอ้เชี่ยยิงได้เลยกูเป็นอมตะไอ้สัตว์ตายพวกมึงอ่ะเออ เออ เออเออเออ เออของหายหมดเลย